ครับภาพที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือภาพบรรยากาศยามแลง รอบ วัดเจติยคีรีวิหารซึ่งองค์หลวงตาเองก็ได้ออกตรวจงาน ดูสภาพความเรียบร้อย นะครับทุกเส้นทางภายในบริเวณวัด เช็ค หลอดไฟ เส้นไหนหลอดไหนที่ขาดนะครับท่านก็จะเห็น ทุกเส้นทุกหลอดตลอดจน ใบไม้ ความรับผิดชอบของคนงานภายในวัดท่านก็จะรู้ก่อนที่จะขึ้นจำวัด ก็ทำเป็นเช่นนี้เป็นประจำทุกวันครับเป็นกิจวัตรของท่าน อย่างต่อเนื่อง ครับอาคารด้านหน้า ก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กภายในวัดนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นการดูแลกำกับติดตามโดย อบต.นาแสง นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดเจติยคีรีวิหารภูทอก แต่ก่อนก็ขึ้นกับกรมศาสนา สำหรับไฟฟ้าที่ใช้ภายในบริเวณวัดก็แยกเป็นสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นจากโซลาร์เซลล์ นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นไฟฟ้า ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ครับ ด้านหน้าก็เป็นซุ้มประตูทางเข้าวัด ซึ่งก็ องค์หลวงตาเองก็ได้ ออกแบบ นะครับจากจินตนาการให้เข้ากับบรรยากาศสภาพความเป็นภูเขา นี่ก็คือเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ขององค์หลวงตาเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พิพิธภัณฑ์เจดีย์มรรคแปดก็ดี หรือว่า เรือนรับรองพระเถรานุเถระก็ดี ตลอดจนโรง อาหารโรงครัว ท่านก็จะชอบสไตล์ ที่กลมกลืนไปกับภูเขา นะครับเพราะ ดูแล้วก็เป็นอัตลักษณ์ขององค์หลวงตาเองไม่มีเหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนนะครับมีที่เดียวในโลก ครับขอขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ นะครับอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันอนุโมทนาสาธุ